ล่ะออกเอิญญาติโยมลูกหลาน ก็ปฏิบัติ ง่ายๆแนะนำแนวป่าป่า ให้เรียบให้ง่าย <coughs> เน้นหนักให้ภาคปฏิบัติ เอาแนวทางของหลวงปู่ เคยแนะนำสั่งสอนนั่นแหละมาแนะนำก็ดี คำกรพญาอะไรก็มีแต่อุทาหรณ์สอนใจทั้งนั้น ไม่มีอะไรใน ตัวตน ที่จะสำคัญกว่าใจ ร่างกายร่างกาย บอกอยู่บ่อยๆ ไม่ใช่ของเรา ของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ สวรรค์ในอกนรกในใจ สวรรค์อยู่ที่ลม นรกอยู่ที่ร่ำรวยสวยงามก็สรุปก็ เดิมๆนั่นแหละ ไม่ต้องไปคิดอะไรให้เยอะแยะยุ่งยาก เรื่องของพญามารนั่นแหละที่พาให้ วุ่นวี่วุ่นวายอยู่ เพราะทีนี้กิจกรรมต่างๆวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไร ทำตามทุกๆวันมา เราพวกเราก็ได้สวดมนต์ไหว้พระ ได้ฟังโอวาทธรรมแล้วก็สำคัญก็จะจะแยกย้ายกันไปภาคปฏิบัติเนี่ยได้ฟังแล้วก็ต้องไปปฏิบัติ แต่ฟังแล้วไม่สนใจปฏิบัติเหมือนทานอาหารหิวข้าวหิวข้าว ถ้าไปทานข้าว มันก็หายหิว หิวบุญหิวบุญ ก็ไปทำบุญก็หายหิว นั่น พรุ่งนี้ออกจนญาติโยมก็ ข้องใจอยู่ว่าจะฉันยังไงจะบิณฑบาตที่ไหนออกตนญาติโยมก็มีแต่อยากให้มาบิณฑบาตที่นี่ฉลองที่นี่ มันจะหมดกันไหมล่ะ บิณฑบาตบริเวณที่นี่ พระเจ้าพระสงฆ์ก็บิณฑบาตเสร็จแล้วภัตตาหารก็ก่อนจะเข้ามาเนี่ย ทำกิจการอะไรเรียบร้อยเหมือนอยู่ในศาลาใหญ่นั่นแหละ ถึงออกรับบิณฑบาต ออกบิณฑบาตขบมาฉันเรียบร้อยก็จะ เลิกกันไป ทำความสะอาดเรื่องที่พักที่อะไรเข้าน้ำ ที่ เรื่องถ้าพิษถ้าพูดทุกวันก็ไปว่าไปล้างบาตรทำความสะอาด ที่นี่ก็มีพิธีหลวง คอยน้ำหลวงทำอะไรก็เป็นเวลาที่เห็นว่าสิบโมง จึงจะมีพิธีอีกขั้นตอนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถึงสิบโมงจะมีอะไรอีกก็ต้องค่อยพูดกันอีกก็ไม่เป็นไร คงจะพอหมดไหมล่ะแม่ขี้แม่ขาว สามถึงสี่แถวให้พระสงฆ์สมณเณรเข้ามาภายในนี่แหละ ให้ศีลให้พรอะไรก็เหลือแต่รับภัตตาหารแล้วก็มานั่งฉันก็เสร็จเรียบร้อยนะ ง่ายไม่ต้องนำเข้ามาวุ่นวายอีกแล้ว ตักเอาพอขบฉันแล้วก็เข้ามา ตามคำเรียกร้องของญาติของโยม นะถ้าเข้าใจตามนี้เราพร้อมกัน ไหว้พระก็เลิกกัน อะระหังสัมมา